สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเรื่องราวเบื้องลึกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง หนึ่งในสี่สิ่งประดิษฐ์ยิ่งใหญ่ของจีนเลย ดินปืนนะคะ ที่ว่ากันว่าเปลี่ยนโลกเคียงข้างกับเข็มทิศ กระดาษแล้วก็การพิมพ์เลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาตามรอยกันดูจากข้อมูลที่เรามีนะครับว่าเส้นทางของดินปืนเนี่ยมันเป็นมายังไง จากจุดเริ่มต้นในจีนโบราณที่ ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำไปสู่การปฏิวัติสงครามทั่วโลกเลย
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจให้ลึกขึ้นว่าส่วนผสมที่ตอนแรกเขาเอาไปจุดพลุเล่นสนุกสนุกๆเนี่ย มันกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่แบบชี้เป็นชี้ตายในสนามรบได้ยังไง มาลองแกะรอยกันค่ะ เริ่มที่จีนเลยไหมคะ สมัยราชวงศ์ถังศตวรรษที่ 9 นี่เหมือนเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยนะคะ
บังเอิญจริง ๆ ครับ คือมาจากการทดลองของนักเล่นแร่แปรธาตุเลยนะ เขาไม่ได้หาอาวุธเลย แต่พยายามจะหายาอายุวัฒนะอยู่
อ๋อ ยายุวัฒนะเหรอคะ
ครับ แต่ดันไปผสมดินประซิว หรือโพแทสเซียมไนเตรตกำมะถัน แล้วก็ถ่านไม้เข้าด้วยกัน แล้วก็พบว่า มันระเบิดได้
โอ้ จากยาอายุวัฒนะกลายเป็นระเบิด แล้วตอนแรกเขาเอาไปทำอะไรกันคะ คงไม่ได้เอามาระเบิดกันเล่น ๆ ใช่ไหม
ไม่เลยครับ ไม่ใช่เลย นั่นแหละครับที่น่าสนใจ คือยุคแรก ๆ นี่การใช้งานมันดูสงบเสงี่ยมกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ใช้ทำยาบ้างทำดอกไม้ไฟจุดพลุฉลองตามเทศกาล
อ๋อ แบบที่เราเห็นกัน
ครับ หรือแม้กระทั่งทำประทัดจุดไล่ผีไล่สิ่งชั่วร้ายตามความเชื่อ ซึ่งก็ยังมีอยู่นะครับ ประทัดในวันตรุษจีนอะไรแบบนี้ มันเริ่มจากเรื่องวัฒนธรรม เรื่องพิธีกรรม มากกว่าจะเป็นเรื่องสงครามครับ
แล้วจุดเปลี่ยนล่ะคะที่มันเริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทหารจริง ๆ เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
อันนี้จะเริ่มชัดเจนขึ้นในสมัยราชวงศ์ซ่งครับ ประมาณศตวรรษที่ 10 ถึง 13 คือช่วงนั้นจีนเองก็ เจอกับภัยคุกคามจากข้างนอกเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ จากพวกชนเผ่าทางเหนือ
อืม ค่ะ
ความจำเป็นต้องป้องกันตัวเองนี่แหละครับ มันก็เลยผลักดันให้เอาดินปืนมาลองพัฒนาเป็นอาวุธดู เริ่มจากง่ายๆก่อนเลย ติดไปกับลูกธนู
ธนูไฟเหรอคะ
ใช่ครับ ธนูไฟหรือทำเป็นระเบิดมือแบบง่ายๆขว้างเอา
แสดงว่ามีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดจริง ๆ นะคะ แล้วมีอะไรที่มันซับซ้อนขึ้นกว่านั้นไหมคะ นอกจากธนูไฟระเบิดมือ
มีครับ มีการพัฒนาเป็นหอกไฟ คล้ายๆ ท่อไม้หรือท่อโลหะ อัดดินปืนเข้าไป ใช้พ่นไฟพ่นสะเก็ดใส่ศัตรูระยะไกล
โห นึกภาพตามเลยค่ะ
ๆแล้วที่สำคัญเลยคือ เริ่มมีปืนใหญ่ยุคแรก ๆ แล้วครับ ถึงแม้จะยังแบบ ไม่ได้ แรงเท่าปืนใหญ่ยุคหลังๆนะครับทำจากไม้บ้างโลหะบ้าง แต่ก็นับเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ดินปืนขับเคลื่อนสนาดหรือ projectile แล้ว
น่าสนใจค่ะ แล้วความรู้เรื่องดินปืนเนี่ยมันกระจายออกไปนอกจีนได้ยังไงคะ ไปถึงโลกตะวันตกได้ยังไง
อันนี้ต้องยกให้การขยายตัวของจักรวรรดิมองโกเลยครับ ช่วงศตวรรษที่ 13 นี่แหละ กองทัพมองโกนี่เขาเก่งเรื่องการซึมซับเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับ พอได้เทคโนโลยีดินปืนจากจีนไปก็เอาไปใช้บุกตะลุยไปทั่วเลย
อ๋อ มองโกเป็นคนนำไปเผยแพร่
ใช่ครับ ผ่านเอเชียกลางเข้าไปในตะวันออกกลาง แล้วความรู้มันก็ส่งต่อไปยังโลกอิสลาม พวกอาหรับ พวกเปอร์เซีย ซึ่งเขาก็ไม่ได้แค่รับมาเฉยๆนะครับ เขาก็เอาไปพัฒนาต่อยอดโดยเฉพาะเรื่องปืนใหญ่เนี่ย เขาพัฒนาได้ดีขึ้นไปอีก
อ๋อค่ะ แล้วจากโลกอิสลามก็ค่อยเข้าสู่ยุโรป
ถูกต้องครับ เส้นทางก็มาจากการค้าขายบ้าง สงครามครูเสดบ้าง การปะทะกันแถวๆสเปนบ้าง ความรู้ก็ค่อยๆ ซึมเข้ายุโรปราวๆต้นศตวรรษที่ 14
แต่ก็มีเรื่องน่าสนใจนะคะว่า มีบันทึกของโรเจอร์เบคอนที่เป็นนักบวชนักปราชญ์อังกฤษนะครับเขาบันทึกสูตรดินปืนไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 แล้วนะ
เร็วกว่าที่คิดนะคะ
ใช่ครับ อาจจะเร็วกว่าที่เราคิดนิดหน่อย แสดงว่าความรู้มันอาจจะค่อยๆ รั่วไหลเข้าไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้ แล้วไอ้คำว่ากันที่เราใช้กันเนี่ย ก็เชื่อว่ามาจากคำเก่าว่ากอนที่เขาใช้เรียกปืนใหญ่ยุคแรก ๆ ในยุโรปนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ที่มาของคำว่ากันนี้เอง แล้วพอไปถึงยุโรปนี่แหละค่ะที่เหมือนกับว่า โห เปลี่ยนทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ การสงครามในช่วงศตวรรษที่ 15ถึง17 นี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ ใช่เลยครับ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่แบบว่าสำคัญมากๆจริง ๆ ครับ คือสภาพการเมืองในยุโรปตอนนั้นมันต่างจากจีนนิดหน่อย คือมันกระจัดกระจายกว่า มีรัฐเล็กๆ รัฐน้อย แคว้นต่างๆ แข่งกันรบกันตลอดเวลา
ใช่ค่ะ แข่งขันกันสูง
ครับ การแข่งขันสูงนี่แหละครับ มันเป็นตัวเร่งเลย เร่งให้พัฒนาอาวุธดินปืนกันแบบก้าวกระโดด ปืนใหญ่ถูกพัฒนาจนแบบโอ้โหแรงมากพังกำแพงหินหนาๆของปราสาทได้สบาย
ปราสาทที่เคยแข็งแกร่งก็
ๆ ก็เอาไม่อยู่แล้วครับ ยุคที่ปราสาทคือสุดยอดป้อมปราการมันก็ค่อยๆ หมดไป ความสำคัญของอัศวินเกราะหนักก็ลดลงไปด้วย
แล้วนอกจากปืนใหญ่ล่ะคะ พวกอาวุธประจำกายของทหารราบมีผลไหมคะ
มีผลมากครับ ปืนคาบศิลาหรือมัสเก็ตเนี่ยแหละครับ เข้ามาเปลี่ยนเกมเลยทำให้ทหารราบธรรมดาธรรมดาที่เมื่อก่อนอาจจะสู้ทหารม้าเกราะหนักไม่ค่อยได้ กลายเป็นมีอำนาจการยิงที่ร้ายแรงขึ้นมา
อืม
ลดความได้เปรียบของทหารม้าไปเยอะเลยครับ ผลกระทบมันก็ต่อๆกันไปเป็นลูกโซ่เลย กองทัพก็ต้องเปลี่ยนยุทธวิธีใหม่หมด รัฐเองก็ต้องรวมศูนย์อำนาจมากขึ้น เพราะต้องหาเงินหาทรัพยากรมาสร้างกองทัพที่ใช้อาวุธแพงๆแบบนี้ ค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าเดิมเยอะ
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมจีนที่เป็นคนคิดค้นคนแรก กลับไม่ได้เกิดการปฏิวัติทางทหารที่มันรุนแรงเท่ากับที่เกิดในยุโรปล่ะคะ พอจะมีคำอธิบายไหม
เป็นคำถามที่ดีครับ อันนี้นักประวัติศาสตร์เขาก็มีหลายทฤษฎีนะครับ อย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าจักรวรรดิจีนตอนนั้นมันค่อนข้างมั่นคง รวมศูนย์อำนาจได้ดีอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องพัฒนาอาวุธแบบก้าวกระโดด เพื่อไปรบกับเพื่อนบ้านเหมือนในยุโรปที่เขาตีกันเองตลอดเวลา
อ๋อ สภาพแวดล้อมต่างกัน
ครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องแนวคิด สังคม วัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวด้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจีนหยุดพัฒนานะครับ เขาก็ยังใช้ยังพัฒนาอาวุธดินปืนต่อมาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเหมือนที่ยุโรปเจอ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ตัวดินปืนเองมันก็ไม่ได้หยุดพัฒนาแค่นั้นใช่ไหมคะ จากแบบดั้งเดิมที่เราเรียกว่าดินปืนดำที่ควันเยอะๆนั่น
ใช่ครับ ไอ้ดินปืนดำแบบดั้งเดิมเนี่ย ส่วนผสมก็คือโพแทสเซียมไนเตรตประมาณ 75%ถ่านไม้ 15%แล้วก็กำมะถันอีก 10%ข้อเสียหลักๆ คือ พลังงานมันไม่ได้สูงมาก แล้วก็ควันเยอะมาก
ค่ะ นึกภาพออกเลยในสนามรบคงมองอะไรไม่เห็น
ใช่ครับ บดบังทัศนวิสัยไปหมด จนกระทั่งมาถึงช่วงศตวรรษที่ 19 ครับ ก็มีการคิดค้นสิ่งที่เรียกว่าดินปืนไร้ควัน smokeless powder ขึ้นมาได้สำเร็จ โดยใช้สารประกอบพวกไนโตรเซลลูโลส หรือบางทีก็ผสมไนโตรกลีเซอรีนเข้าไป
แล้วมันดีกว่าดินปืนดำยังไงบ้างคะ นอกจากเรื่องควันน้อยลง
โอ้โห ดีกว่าเยอะเลยครับ คือมันเผาไหม้ได้เกือบหมดจดเลย ให้พลังงานสูงกว่าดินปืนดำมากๆ ผลก็คือทำให้กระสุนปืนมีความเร็วต้นสูงขึ้น ยิงได้ไกลขึ้น แม่นยำขึ้น
อืม
ที่สำคัญอีกอย่างคือ มันไม่ค่อยทิ้งคราบเขม่าสกปรกไว้ในลำกล้องปืนมากเท่าดินปืนดำทำให้ปืนทำงานได้ต่อเนื่อง น่าเชื่อถือกว่าเดิม แล้วก็ดูแลรักษาง่ายขึ้นเยอะครับ กลายเป็นมาตรฐานของกระสุนปืนมาจนถึงทุกวันนี้เลย
สรุปแล้วนี่คือการเดินทางที่ยาวนานมากเลยนะคะ จากการค้นพบโดยบังเอิญของนักเล่นแร่แปรธาตุจีนที่หาอายุวัฒนะ กลายเป็นพลุไฟประทัด แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาเป็นอาวุธในจีนเอง
ครับ แล้วก็แพร่กระจายไป ผ่านมองโก ไปโลกอิสลามไปยุโรป จนกระทั่งไปปฏิวัติการสงคราม เปลี่ยนโครงสร้างสังคม สมดุลอำนาจของโลกไปเลย พลิกโฉมจริง ๆ ครับ
น่าทึ่งมากค่ะ การเดินทางจากพลุไฟสู่อาวุธเปลี่ยนโลก ฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้นะคะว่าการประดิษฐ์หรือการค้นพบอะไรบางอย่างเนี่ยที่ตอนแรกอาจจะเริ่มจากความบังเอิญ หรือความตั้งใจดีๆ เพื่อเรื่องสันติเพื่อเรื่องอื่น มันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ หรือบางทีก็น่ากลัวอย่างที่เราคาดไม่ถึงได้เลยในประวัติศาสตร์นะคะ เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ